อ่ามาแล้วมาแล้วน้องศรสวัสดีครับ เอ่อ มากี่ครั้งแล้วน้องศรเนาะ
ครั้งที่สี่แล้วครับ
ครั้งที่สี่เนาะ
ครับ
อ่านู่นจำกันได้นู่นทักทายกันถึงนู้นตั้งแต่อยู่หลักเก่า
ครับ หลักเก่าผมว่าแต่ไหนหลักนี้ก่อนแล้วรอบแรก
อ๋อหลักนี้แล้วใช่ไหมแล้วก็ไปนู่นแล้วก็มานี่
ครับ น่าจะประมาณวันที่สามสิงหามั้งครับ
อ๋อ
เอ้ยสามพฤศจิ
รอบรอบแรกๆใช่ไหม
ครับ
โอ้โหยาวนานมากเลยนะรุ่นแรกเลยเนี่ย
อ่า
รุ่นแรกเลย เป็นไงเห็นพ่อเอกแล้ว ที่มาสามสี่ครั้งเนี่ย
ชอบครับประทับใจครับ
สวยเนาะ
เหมือนว่าเขาไปตามมาครับ
อ๋อพ่อเอกตามมา
ครับ
โอ้
เหมือนว่าเขาไปฝากบอก อีกคนหนึ่งครับ แล้วบอกให้มาตาม
อ๋อ
แล้วผมก็ไปคุยกันเรื่องเขาพอดีแล้วเขาก็บอกเออมีเรื่องจะบอก
อ๋อ
ก็เลยไปตามมาให้ให้ผมมา
อ๋อ เหลือเชื่อนะเนี่ย
ครับ
เหลือเชื่อเหลือเชื่อ
ก่อนหน้านี้ก็ติดต่อกันสามสี่วันเลยมั้งครับ
อ๋อ ฝันเห็นพระเอกไหมเนี่ย
ฝันเพิ่งเพิ่งจะเว้นไปเมื่อสองวันนี้ครับมีประมาณสามวันสี่วันติดนะครับ
เหรอ อ๋อ อ่าน้องศรที่ทักทายกันในช่องนะครับ คนนี้นะครับ
ครับ สวัสดีครับ
เป็นไงทักทายกันได้ ทักทายกันได้เพื่อนๆแม่แม่ เอฟ ซี
ครับ
นะครับ ได้อะไรของพ่อเอกไปยัง
มีได้ขนมาครับแล้วมันเลี่ยมใส่กันนี่ครับ
อ๋อได้ขนใช่ไหมได้ขนอยู่เนาะ
ครับ แล้วก็ลุงนนท์ให้ตะกรุดไปแท่งหนึ่งครับ
อ๋อตะกรุดอ่านั่น เขาทำเป็นสายสายลงนอนตั้งแต่ รุ่นแรกหลักเก่าที่ยังไม่ได้ทำมันนะ
ครับ ครับ
แก้วแก้วแก้ว เออทักทายกันได้นะครับ ในช่องนะครับ
ครับ
ฝากไว้ด้วยกันนี้ก่อนก็ได้เนาะ
ครับ
กลับไปไหมเนี่ยกลับไปไหมเนี่ย
ยังครับ ยังประมาณเที่ยงเที่ยงบ่ายๆครับ
โอ้ รอจับตัวพระเอกก่อน
ครับ
นี่จะไปเอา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 ยากับพลาอยู่แป๊บหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวมา
โอเคครับ
แล้วค่อยถ่ายต่อนะ
ครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
เดี๋ยวนะเอาแนวนอนดิ อ่า เป็นไงเป็นไงอ้าวสัมผัสกันหน่อย รอรอทั้งวัน
ครับ
จะจับตัวพระเอกแล้วนะ ปัดรังควานนั่งยัง
ครับ
ได้ได้ปัดรังควานกับเขาไหม
ไม่ครับ แค่จับเฉยๆครับ
อ๋อจะจับไปเฉยโอเคโอเคเขามาประจำอยู่แล้วเนาะ
ครับ
เหมือนกับเราได้สัมผัสอยู่ตลอดเวลา
ครับพ่อยังไม่เข้าเดี๋ยวต้องมาใหม่ครับ
อ๋อ
ครับ
โอเค เดี๋ยวลงไลน์นะน้องศรนะครับ ทุกคนนะครับ
ครับ
ทักทายกันได้นะครับ ในช่องนี้ในช่องเหมือนเดิมจ้ะ
ครับ
ขอบคุณนะครับน้องศร
ครับ